สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บเอียนแบร์นะคะ จะเก็บไปตากนะคะ สรรพคุณของ Enbär ก็เคยกล่าวไปแล้วนะคะ Enbär มีสรรพคุณคล้ายๆกับ tallbarr นะคะ นั่นก็คือเป็นยาขับปัสสาวะนะคะ เราจะเก็บทั้งสุกและดิบ สุกแล้วจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ดิบจะเป็นสีเขียว สำหรับข้อควรระวังในการใช้ทรอนเอ่อ Enbär ก็คือคนที่มีปัญหาโรคไตนะคะ ควรจะทานหรือดื่มในปริมาณจำกัดนะคะ นี่นะคะสุกแล้วสีน้ำเงิน Enbär จะเก็บยากกว่าบลูเบอรี่แล้วก็ลิงง่อนกระ tallbarr นะคะ เพราะว่า มันเป็นหนามนะคะ ใบมันเป็นหนาม นี่นะคะลูกสุกแล้ว ทำแยมก็ได้ ทำน้ำผลไม้น้ำหวานก็ได้นะคะ นำมาใส่ในการทำกับข้าวก็ได้นะคะ ประเภท เนื้อตุ๋นนะคะ โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ป่านะคะ จะอร่อย มันจะหอมๆนะคะ ลูกสุก อันนี้ลูกสุก เขาจะหลุดง่ายมากเลยนะคะ ลูกสุก เยอะจนไม่รู้จะเก็บลูกไหนก่อนค่ะเพื่อน เวลาเจอลูกดก ต้นดกๆเนี่ย นี่เต็มเลย เหมือนพริกไทย นะคะ เหมือนเหมือนเม็ดพริกไทย เหมือนเม็ดพริกไทยเขียว หิมะละลายเกือบหมดอีกแล้วนะคะ เขามาเร็วไปเร็วนะคะหิมะ ถ้าอุณหภูมิมัน ถ้าอุณหภูมิมันสูงเนี่ย แป๊บเดียวละลายหมดละ หลังจากหิมะตกระลอกสุดท้ายเสร็จอุณหภูมิก็สูงมาเรื่อยๆนะคะ มันก็เลยเออตกมาปุ๊บก็เริ่มละลายเลย หลักๆเราจะเก็บไปตากทำชานะคะเพื่อนๆ ทำชาดื่ม อย่างว่านะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องไตนะคะ คนที่เป็นโรคไตไม่ควรดื่มเยอะนะคะ มันจะทำให้ไตทำงานหนัก นี่อย่างสวยเลยลูกนี้ใหญ่ด้วย นี่ค่ะ เจอลูกใหญ่เก็บสนุกค่ะ ไม่ต้องเยอะก็ ก็สนุก เก็บยากหน่อยนะคะ เพราะว่าลูกเขียวเขาติดแน่น แล้วก็ลูกสีน้ำเงินนี่โดนนิดเดียวก็ร่วง อืม ลูกใหญ่ อันนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่เขียวก็จะเอา แวะชิมลิงง่อนค่ะเพื่อน รู้สึกจะเปื่อยนะคะ เราจะชิมลิงง่อน อันนี้เปลี่ยนสีไม่เอา เราจะชิมอันนี้นะคะ รสชาติเขาก็ยังโอเคอยู่นะคะ คล้ายๆ Tranbär เดี๋ยวเราจะเอาลิงง่อนไปด้วยนะคะ ใบลิงง่อน ตักทำชานะคะ ชาใบลิงง่อนกับ Enbär นะคะ สรรพคุณคล้ายๆกันนะคะ ลิงง่อน ก็คือ มีสรรพคุณในการรักษา ทางเดินปัสสาวะอักเสบนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะเก็บ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะไปทำชา ร่วมกับ ใบลิงง่อนแล้วก็ Enbär นะคะ ลูก Enbär นั่นก็คือเราจะเก็บ ใบของต้นสนเปลือกส้มนะคะ ต้นสนเปลือกส้มก็คือทัลนะคะ ภาษาสวีเดน อันนี้เป็นกิ่งที่เขาตัดต้นไม้ทิ้งนะคะ แล้วทีนี้ มันเหลืออยู่กิ่งนี้เขาเอ่อไม่ได้ขนไปทิ้งนะคะ ก็เก็บได้นะคะ มันเป็นกิ่งที่หลุดมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ใบสนเปลือกส้ม ก็ทำชาได้นะคะ เราก็จะตัดบริเวณยอดมันนะคะ นี่ ไปตากเนาะ เราจะไปตากแล้วก็ทำชาสมุนไพรนะคะ ทำเป็นชาสมุนไพรวิธีชงดื่มหลังจากที่ตากแห้งแล้วนะคะ เราก็เอามาต้มใส่น้ำนะคะ ปิดฝาต้มสักประมาณสิบนาทีนะคะ ให้รสชาติมันออก ให้กลิ่นมันออกนะคะ ให้ความหอมมันออก เสร็จแล้วก็ถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำผึ้งหรือน้ำตาล หรือใส่ซีรัปนะคะ ลงไป ถ้าไม่ชอบหวานก็ดื่มแบบนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ ใบสนเปลือกส้มสรุปก็จะมีอยู่สามอย่างนะคะ ชาสมุนไพรที่เราจะทำ นั่นก็คือใบลิงง่อน แล้วก็ใบสนเปลือกส้ม แล้วก็ผลเอเอียนแบร์นะคะ ลูกเอียนแบร์นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะแขวนไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ว่ามันจะ มัน มันจะแห้งดีไหมตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างอุ่นนะคะ ใกล้เตาผิง นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเก็บส่วนนี้นะคะ นี่แห้งสนิทละ นี่ทั้งอบในเตาแล้วก็อบในเครื่องอบเห็ดนะคะ แห้งสนิทแล้วนะคะ วิธีการเช็คว่าแห้งสนิทหรือเปล่าเราก็หักนะคะ หักแล้วก็ แล้วก็ใบก็จะแตกนะคะ กรอบก็แสดงว่าแห้งสนิทนะคะ เราจะแกะเอาแต่ใบนะคะ ใส่ขวดโหลปิดให้สนิท พอเวลาจะดื่มชาเมื่อไหร่ก็เอามาต้มนะคะต่อไปใบสนนะคะ นี่ค่ะ ใบสนนี่ก็จะมีวิตามินซีนะคะ ใส่เข้าไปด้วยนะคะ ไซส์ก็จะเท่าเข็มนะคะ ใบสน เราจะใช้กรรไกรตัด มันจะได้ไม่กินเนื้อที่ในกล่อง ในขวดโหลนะคะ นี่นะคะ ชาสมุนไพรที่ตากไว้ ใบสนกับใบลิงง่อนใส่ลงไปสัก หน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็จะใส่ Enbär นะคะ Enbär เขียว ไปสักสามลูก อ่ะ Enbär สุก อ้าวลืมบี้เลยเดี๋ยว ลืมค่ะจริงๆอ่ะโขลกก็จะง่ายกว่า โอเค พอเดือดเราก็จะหรี่ไฟนะคะ แล้วก็ปิดฝา ตั้งเวลาต้มต่อไปสิบนาทีนะคะ ให้สารต่างๆ สรรพคุณต่างๆมันออกมาในน้ำนะคะ สิบนาทีผ่านไปนะคะ นี่แล้วเราก็ได้ชาแล้วนะคะ ชาสมุนไพร ทำเอง อือหือ อย่างหอมค่ะเพื่อน นี่นะคะ สีชาใช่เลยนะคะ นี่นะคะ อืม หอมธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ อยากจะแนะนำเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ชาสมุนไพร วัตถุดิบหาได้ง่ายๆเลยนะคะ เนี่ยออกไปเดินเล่นในป่าท้ายหมู่บ้านก็เจอแล้ววัตถุดิบเต็มเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วก็ ดื่มชาสมุนไพรนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ มีวิตามินซีเยอะๆนะคะ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ